กิจกรรมชุมชนสัมพันธ์สถานีรายงานกาญจนบุรีเรดาร์ นายสุทธิพร ศิวเวชพิกุล นายอำเภอสังขละบุรีได้ไปเป็นประธานร่วมงานกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์สถานีรายงานกาญจนบุรีเรดาร์ มอบห้องน้ำอุปกรณ์การศึกษาและเลี้ยงอาหารให้กับเด็กนักเรียน โรงเรียนบ้านห้วยกบ สาขาบ้านปะไรโหนก ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 10 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งสถานีรายงานกาญจนบุรีนำโดยนาวาอากาศโท ณัฐนนท์ ชนิดพลพิพัฒน์ ผู้บังคับสถานีรายงานกาญจนบุรี พร้อมเพื่อนร่วมรุ่น และผู้ใต้บังคับบัญชา ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา กิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมในชุมชน ที่ผ่านมา สถานีรายงานกาญจนบุรี ได้มีการออกสำรวจในเขตพื้นที่ รอบที่ตั้งของสถานีพบว่าโรงเรียนบ้านห้วยกบ สาขาปะไรโหนก ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ติดชายแดนไทยเมียนมา ไม่มีไฟฟ้า มีความชำรุดในเรื่องของอาคารสถานที่ ห้องน้ำ รวมทั้งขาดแคลนอุปกรณ์ทางการศึกษา สถานีรายงานจึงได้ร่วมกับชุมชนนักเรียนเรืออากาศรุ่นที่ 49 ได้ทำการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ชำรุด และสนับสนุนอุปกรณ์ทางการศึกษาและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ให้กับทางโรงเรียน โรงเรียนบ้านห้วยกบสาขาปะไรโหนก ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 10 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอสังขละบุรีประมาณ 40 กิโลเมตร เส้นทางคมนาคมยังเป็นดินลูกรัง การสัญจรไปมายังคงต้องใช้รถยนต์ขับเคลื่อน4ล้อเป็นส่วนใหญ่ในช่วงฤดูฝน และอยู่ห่างจากประเทศเมียนมาประมาณ 2 กิโลเมตร ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นพี่น้องชาวไทยอีสาน 95% มีเด็กนักเรียนจำนวน 135 คน ครู 5 คน นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังเปิดโอกาสให้เด็กกะเหรี่ยงในศูนย์พักพิงชั่วคราวบ้านต้นยาง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลหนองลู ที่อยากเรียนรู้ภาษาไทยได้เข้ามาเรียนที่นี่อีกจำนวนหนึ่ง นอกจากนั้นทางคณะยังได้ประกอบอาหารกลางวันเลี้ยงเด็กนักเรียนครูและชาวบ้านที่มาร่วมกิจกรรม ขณะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านใหม่พัฒนา โดยนายชูศักดิ์สุอุดมกอบกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านใหม่พัฒนา ได้นำเจ้าหน้าที่ให้บริการรักษาและดูแลสุขภาพชาวบ้านที่เจ็บป่วย และมาขอคำปรึกษาด้านสุขภาพ ซึ่งส่วนใหญ่พบว่าเป็นไข้หวัดและระบบทางเดินหายใจ เนื่องจากช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง เนื่องจากเป็นกลางวันสภาพอากาศร้อน ส่วนกลางคืนอากาศยังคงหนาวเย็น โดยเฉพาะเด็กคนชรา และผู้ที่มีโรคประจำตัวต้องคอยดูแลสุขภาพและห่มผ้าในช่วงเวลากลางคืน ซึ่งกิจกรรมในวันนี้สร้างความสุขและรอยยิ้ม ให้เด็กนักเรียนครูและชาวบ้านที่ได้มาร่วมกิจกรรม